เข้าใหม่ครับ สภาพสวยนางฟ้าคือคันนี้ไม่เกินจริง ไมล์แค่ 49,000 ครับ ท็อปสุดปี 20 นะครับ ใครหาอยู่มาจัดได้ครับ แค่ราคา 9 ต้นๆ ครับ ฟรีดาวน์คุณผ่อน 15,000 กว่าๆนะได้ไมล์น้อยนะครับ สภาพสวยนางฟ้า ฟังก์ชันครบครับลำโพง JBL 10 ตัวมี Navi มี Adaptive Cruise Control มี Paddle Shift ไมล์แค่ 49,000 ไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับ เป็นรถผู้บริหารหมดสัญญาเช่าปวศูนย์ตัวท็อปครับ มีจอทัชสกรีนนะเบาะหลังปรับไฟฟ้าได้ มีแอร์เป่าลมหลังเบาะคู่หน้า top option แบบนี้ราคาหายไปจากป้ายแดงครึ่งหนึ่งใครหาอยู่นะครับ คลิปนี้ผมรีวิวให้ละเอียด ใครหา Camry Hybrid Premium สภาพนางฟ้าแนะนำคันนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ ที่สนใจ Camry มือ 2 ที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สุวินทวงศ์46ครับสำนักงานใหญ่แห่งใหม่ เมื่อวานนี้มี Camry เข้ามาเยอะครับ แต่คันนี้นะครับไมล์น้อยที่สุดนะผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านสนใจนะ ใครกำลังมองหา Camry ครับได้สีบรอนซ์เงิน สภาพสวยนางฟ้า ไมล์อยู่ 49,000นะเราได้เป็นรุ่นตัวท็อปครับ ตัวท็อปคือ 2.5 Hybrid Premium ครับ ปี 2020 นะครับเป็น gen ก่อน Minor Change ครับ แต่ผมว่า gen เนี่ยสวยลงตัวผมใช้คำนี้ดีกว่า ทั้งกระจังหน้าเขานะ สีตกแต่งนะครับ ด้วยสีแบบเทา glossy นะ เทาเงาเงาๆนะ แต่ถ้าเป็นตัว Minor Change มันจะเป็นสีดำหมดเลยใช่ไหม อันนี้จะเป็นสีแบบเทา glossy ครับ สภาพสวยนะรุ่นท็อปครับ มีฟังก์ชันอะไรบ้างหนึ่งเลย Adaptive Cruise Control นะ2ครับ มีซันรูฟนะ3ครับ มีแอร์เป่าลมหลังเบาะคู่หน้า 4 ครับ มีในส่วนของจอทัชสกรีนทางด้านหลังนะครับ ใครหาตัวท็อปครับ ออกมาใหม่1.8 ล้าน ตอนนี้ราคาหายไปประมาณครึ่งหนึ่งครับ เหลือแค่ 900,000 ต้นๆ มันมากับไมล์แค่ 50,000 โล เออแค่ 49,000 ขออภัยนะ 49,900 นะ คุณขับอีกสัก100โลอะนะ อีกเกือบเกือบ100โลอะประมาณ 60 โลอะไรเงี้ย ก็ครบ 50,000 ตีไปว่า 50,000 ก็ได้นะครับ แต่ถือว่าไมล์น้อยมากนะ ราคาแค่ 929,000 ครับฟรีดาวน์ขอเครดิตดีครับ ผ่อน 7 ปีนะแบบไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยก็ได้นะครับ เราทำให้ได้นะ เพราะราคาประเมินมันประมาณล้านหนึ่งอะ แต่เราขาย 929 นะครับ ดังนั้นฟรีดาวน์ได้คุณจะผ่อนอยู่ประมาณ 15,600 บาทตลอดสัญญานะย้ำนะครับฟรีดาวน์นะคุณซื้อรถที่ตอนมันออกใหม่อ่ะเกือบ1.8 ล้านนะ1.79 ล้านนะ คุณผ่อนแค่แบบ15,000กว่าๆเนี่ยฟรีดาวน์ได้เลยนะครับนะตอนนี้ราคาหายไปครึ่งหนึ่งนะครับเหลือแค่ 900,000 ต้นๆ หาอยู่รีบมาจับมาจองนะครับ Camry ตัวท็อปแบบนี้ทุกคันครับเพชรยนต์เราคัดรถสวยต้นน้ำดี ต้นน้ำดีคืออะไรเนี่ยแรกรับเข้าใหม่ยังไม่ล้างคุณดูดิสภาพสวยไหมนะครับคันนี้รอยกันชนอะไรต่างๆไม่มีเลยนะครับสภาพโคตรกริบครับไมล์น้อยนะไมล์แค่ 49,000ครับใครหาอยู่ครับมาจับมาจองได้สำหรับคันนี้ Camry ตัวท็อปครับ 929,000นะวนรอบคันให้ดูเลยนะสภาพสวยจริงนะคันนี้นะครับโป่งซุ้มล้อหน้าโป่งซุ้มล้อหลังนะครับ body ด้านข้าง ไม่มีรอยลักยิ้มใดๆนะครับ หาอยู่มาจับมาจองได้ครับ ผมเชื่อว่าเป็นรถในฝันของใครหลาย ๆ คนนะครับ เป็นรถที่สมรรถนะดี นะครับใครแบบต้องการให้ครอบครัวเนาะนั่งหลังสบายๆนะครับมีจอทัชสกรีนปรับมีแอร์หลังเบาะหลังปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะครับเป็นรุ่นเดียวเลยของเก๋งใหญ่นะที่เบาะท้ายปรับไฟฟ้าได้เนี่ยทั้ง2เก้าอี้เลยนะครับหาอยู่มาจัดนะคันนี้นะครับการันตีว่ารถสวยแบบนี้อยู่ไม่นานนะครับดูจบรีบโทรทักเข้ามาเบอร์ด้านล่างครับติดต่อหาผมเป็นผู้จัดการฝ่ายขายครับ 0659513374 ครับ Line @pek152 ครับเราคัดรถสวยต้นน้ำดีมาแบบนี้แล้วนะครับและเรายังมีการตรวจรถให้คุณอีก215 จุดโดยบริษัทชิคครับชิคจะเข้ามาตรวจนะบอดี้ภายนอกครับห้องโดยสารภายในระบบไฟฟ้าครับเครื่องยนต์และเกียร์และโครงสร้างครับทั้งหมดรวมกันนะ215 จุดออกเป็นใบ cer ใบการันตีให้เลยว่าคันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับใครหาอยู่มาจับมาจองได้ครับที่บริษัทเพชรยนต์ติดต่อครับ 0659513374 Line @pek152 ครับมาเดี๋ยวพาพี่ๆครับมารับชมนะ รายละเอียดปลีกย่อยของคันนี้กัน ไฟหน้าแบบ LED projector พร้อม Daylight ครับมีเซ็นเซอร์หน้า 2 จุดเซ็นเซอร์หลัง 4 จุดครับกันชนหน้าสีเทา glossy นะครับตัวท็อปครับจะมีโลโก้หุ้มเรซินแบบนี้สันเหลี่ยมคมนะครับของฝากระโปรงสวยๆเลยนะไม่มีรอยลักยิ้มใดๆกระจกเดิมครับไม่มีเปลี่ยนไม่มีแตกไม่มีร้าวเป็นกระจก acoustic glass ลดเสียงรบกวนภายนอกให้แล้วหลังคานะครับมีซันรูฟให้นะครับตัวท็อปมีซันรูฟนะครับแล้วก็จะมีภาษี 69 แล้วเรียบร้อยครับโป่งซุ้มล้อแนบชิดสนิทครับแม็ก 17 นิ้วยางมิชลินเดี๋ยวเช็คปียางให้ นะแต่ยังดูใหม่อยู่เลยเอายางปี 25 คุณใช่ไหมเดี๋ยวเช็คก่อนอ่ะใช่ยางปี 25 นะครับยางยังไม่ถึงปีเลยนะครับมิชลินครับนะสเปค 215/55 R17 นะครับได้ยางยี่ห้อดีด้วย นะใครหาอยู่ครับคันนี้นะได้ยางใหม่นะสภาพสวยแล้วไมล์มัน 49,000 อ่ะนะครับหาแบบหาอยู่รีบมาจัดนะคันนี้การันตีว่าไม่ผิดหวังครับด้านข้างมี blind spot monitor นะครับสันเหลี่ยมคมนะครับสวยๆเลยนะโป่งซุ้มล้อหลังแนบชิดสนิทมาดูภายในฝั่งนี้กันสักนิดหนึ่ง ถูกตกแต่งด้วยหนังเนาะหุ้มหนังแบบนี้นะครับนี่ แล้วก็มีเป็นสีแบบดำ glossy นะกระจกออโต้อยู่แล้วทุกบานครับมีเบาะปรับไฟฟ้าแบบคู่หน้าพร้อมที่ดันหลังให้คุณครบครันนะด้านข้างตรงนี้ครับตรงนี้มีเป็นแบบสีออกแบบหินอ่อนเนาะมี ambient light ให้ นะครับ สภาพสวยนะครับหาอยู่ครับคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับ Camry 2.5 Hybrid Premium ได้รุ่นท็อปสุดมีจอทัชสกรีนหลังไปครับเดี๋ยวผมเข้าไปด้านคนขับกันดีกว่า อ่ะเดี๋ยวดูด้านท้ายก่อนขออภัยนะด้านท้ายครับฝาท้ายเปิดแล้วมันจะมีโช้คเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับไม่ต้องใช้มือดันนะแค่สัมผัสเบาๆนะครับโช้คเขาจะดีดขึ้นมาแบบนี้นะครับมาดูฝั่งนี้ครับไฟท้ายของแท้ของเดิมไทโคอิโตะนะครับสปอตเมนอาร์คหัวน็อตครับเดิมๆไม่มีรอยแกะขันแกะขยับนะสภาพสวยครับการันตีว่าไม่ผิดหวังนะใครหา Camry มือ2สักคันนะครับต้นน้ำดีนะครับคันนี้สภาพสวยนางฟ้าเลยนะครับรีบมาจับมาจองกัน 900,000 ต้นๆนะ929ผ่อนอยู่ 15,600 กระจกหน้าเดิมกระจกหลังเดิมครับนะจัดซื้อเรานะหามาได้นะครับคันนี้นะครับผมว่านะน่าไปใช้งานเองเลยนะครับนะได้ Camry ได้ตัวท็อปครับฟังก์ชันมันครบนะมีถาดท้ายให้แล้ว นี่ ด้านท้ายเดิมครับอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงอยู่ครบครับแล้วก็ ต้องบอกว่าไอโฉมเนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งคือล้อสำรองมันได้ล้อตรงรุ่นเลยนะครับแต่ถ้าคุณไปดู Gen Minor Change ปี 22 เนี่ยล้อมันได้เป็นล้อเล็กนะล้อแบบ 15-16 นิ้วอะนะครับแต่คันนี้คุณได้ล้อแบบตรงรุ่นแบบนี้เลยนะ 17 นิ้วโป่งซุ้มล้อหลังแนบชิดสนิทนะครับ body ประตูสวยนะครับคันนี้สภาพสวยนางฟ้าตามที่ผมบอกคุณไปไม่เกินจริงนะครับไมล์ 49,000 แลกรับต้นน้ำดีสภาพสวยแบบนี้ 929,000 นะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 15,600 ตลอดสัญญานะครับสนใจทักเข้ามาได้เลยนะติดต่อหาผมครับเป็นผู้จัดการฝ่ายขาย 065 951 3374มาดูด้านในนะครับเป็น เก้าอี้เนาะเป็นแบบ memory นะครับ2 mem ได้นะครับแล้วก็จะมีกระจกเป็น all auto ครับ เบาะปรับไฟฟ้าทั้งคู่หน้านะครับมีแอร์เป่าลมหลังตรงนี้มาเดี๋ยวเข้าไปสตาร์ทให้ดู นะครับมี Adaptive Cruise Control นะแจ้งเตือนชนหน้าแจ้งเตือนออกนอกเลนนะครับระบบความปลอดภัยเหนือมาตรฐานมี Paddle Shift Cruise Control ให้คุณครบครันนะแอร์เป็น Dual Zone ครับเป็นแบบ Nano E ด้วยนะไมล์แท้ไมล์เดิมครับ 49,900 กว่าๆนะกว่าคุณจะมาเดี๋ยวเขาไปเก็บงานขับอยู่แถวนี้นะอีก10กว่าโลนะก็ 50,000 ตีไป 50,000 ก็ได้นะครับแต่ไมล์ก็ถือว่าน้อยนะครับพวกนี้รถประจำตำแหน่งไมล์น้อยมากนะแล้วก็มีเขาเรียกว่าตรงนี้เป็น wireless charge นะครับ USB AUX มีให้ครบครับแอร์เป่าลมหลังเนาะโหมด Eco Normal Sport ครับมี Navi นะครับมี Navi ให้คุณแล้วระบบนำทางสั่งการด้วยเสียงได้นะครับ Camry เนี่ยถ้าจะมี Navi คือต้องเป็นตัวท็อปเท่านั้นนะใน gen นี้นะ ต้องเป็นรุ่นเนี้ยแหละนะครับรุ่นรองไม่มีนะครับแล้วคุณดูระบบความปลอดภัยดิ BSM RCTA นะครับตัว park นะตัวเซ็นเซอร์นะครับนะมีแจ้งเตือนออกนอกเลนให้ครบเลยอะนะครับ ใครหาอยู่ไม่ผิดหวังครับคันนี้นะครับฟรีดาวน์ได้นะครับผ่อน 15,000 กว่าๆเอง 15,600 นะเป็น Hybrid นะครับ warranty แบตก็เหลืออีกประมาณ5ปี นะ warranty แบตเหลืออีก5ปีครับหาอยู่ครับไม่ผิดหวังนะคันนี้ข้างบนมีสลูปนะเปิดปิดแบบไฟฟ้าได้ นะผมปิดดีกว่านะครับเป็นแบบนี้เนาะเปิดปิดไฟฟ้าได้นะครับถ้าเราไม่ชอบเนาะเราก็ปิดแบบนี้นะครับมันก็จะมืดและทึบแล้วนะครับกระจกตัดแสงเป็นออโต้ครับสภาพดีลำโพง JBL 10 ตัวนะครับมีลำโพง JBL 10 ตัวเครื่องเสียงเนี่ยบอกเลยว่าดีนะครับเสียงแล้วมันแยกอะนะผมเคยเปิดเพลงแล้วก็ฟังเนาะเสียงมันแยกซ้ายขวาเลยอะแบบชัดเจนนะแอร์แบ็ก7ใบครับคู่หน้าเสา A เข่าคนขับปรับไฟฟ้าได้ตรงนี้บอก มีแอร์เป่าลมหลังนะสภาพสวยครับหาอยู่ครับไม่ผิดหวังนะ Camry ครับไมล์แค่ 49,000 นะครับ 929,000 ถูกกว่าป้ายแดงครึ่งหนึ่งนะมีม่าน manual นะครับ2จุดแล้วก็มีม่านไฟฟ้าหลังอีก1จุดตรงนี้ครับอันนี้เป็นไฮไลท์ของคันนี้เลยก็ว่าได้นะมีจอ touch screen ให้นะครับปรับคลื่นวิทยุปรับม่านอ่ะผมปิดม่านกดตรงนี้เนาะปิดได้เลยนะไม่ต้องรอคนหน้าเขาปรับให้เรานะคุณสามารถปรับ channel นะปรับคลื่นวิทยุนะครับและไฮไลท์สำคัญเบาะปรับไฟฟ้าได้นี่เห็นไหมปรับขึ้นมาแล้ว เราต้องการเอนใช่ไหมนั่งสบายๆยืดขาเนาะเอน นะครับแล้วเบาะหลังคุณดูดิแทบไม่ช้ำเลยตึงมากนะสภาพสวยมากนะเบาะหลังอะเด็กคันนี้นะครับไมล์มันน้อยนะครับรถผู้บริหารหมดสัญญาเช่าประวัติศูนย์ครับเบาะปรับไฟฟ้าได้เป็นรุ่นเดียวของเก๋งใหญ่เลย Accord ก็ทำไม่ได้นะ มีจอทัชสกรีนและมีเบาะหลังปรับไฟฟ้าครับด้านหลังมีแอร์หลังมีที่ชาร์จโทรศัพท์ให้ครบครับนั่งสบายไปกันทั้งครอบครัวครับนะคอนโซลสวยนะด้านบนไม่มีรอยยันไม่มีรอยเจิมใดๆครับใครหา Camry ครับท็อปสุดครับคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะเบอร์ด้านล่างเลยนะครับทักเข้ามาเพราะมั่นใจว่ารถสวยแบบนี้อยู่ไม่นานนะครับมาเช็คครับในส่วนของโครงสร้างหลักของตัวรถกัน อ่ะนี่หัวน็อต คันเนี้ยสภาพโคตรกริปคุณไมล์แค่ 49,000นะและสภาพเดิมทุกจุดเลยอะนะครับที่เขาใช้คำว่าสวยนางฟ้าคันนี้ไม่เกินจริงนะครับได้รถไมล์น้อยนะแล้วสภาพดีคุณได้ตัวท็อปด้วยอ่ะสปอตเมนอาร์ครับ รอยหนีบชุบเบาะสีต่างๆอยู่ครบ หาอยู่ครับไม่ผิดหวังนะคันนี้ นะพยายามรีวิวให้ละเอียดนะครับเหมือนกับพี่ๆมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เองนะแล้วก็เล่าเนาะว่าคันนี้มันน่าใช้ยังไงนะมันคุ้มค่ายังไงนะอย่างน้อยคุณประหยัดจากซื้อป้ายแดงไป 50% นะแต่คุณได้เก๋งใหญ่สมรรถนะดีนะครับแบบ Camry แบบนี้ไปใช้งานต่อคุ้มแล้วนะครับบอกเลยคุ้มแล้วนะฟรีดาวน์ได้นะครับคุณเริ่มผ่อนคุณเริ่มซื้อเดือนเนี้ยคุณรับรถภายในเดือนเนี้ยคุณเริ่มผ่อนงวดแรกนู่นเลยกุมภานะครับยาวๆนะเอาไปใช้งานก่อนได้นะเกือบ2 เดือนประมาณ45 วัน 50 วัน นี่นะครับรอยหนีบชุบเบาะสีสปอนเมนาอยู่ครบๆครับหาอยู่นะครับใครหารถนะขับ เที่ยวปีใหม่นะขับกลับบ้านต่างจังหวัดอะไรแบบเนี้ยผมว่าคันเนี้ยเหมาะเลยนะครับคันนี้เหมาะเลยนะรถเก๋งใหญ่สมรรถนะดีครับความปลอดภัยก็มีเหนือมาตรฐานนะครับนะเบาะแน่นๆตึงๆนะคอนโซลสวย สติ๊กเกอร์มอกสติ๊กเกอร์คำเตือนครับหัวน็อตคมๆเดิมๆนะครับรถแผ่นเพลทของเดิมของแท้นะครับหัวน็อตตรงนี้ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยสนิมนะ สภาพสวยแบบนี้นะครับทักเข้ามาได้นะรถสวยแบบนี้อยู่ไม่นานหรอกครับน้ำไมมันน้อยนะครับไมมันแค่แบบ 49,000 อ่ะแล้วคุณได้ตัวท็อปสุดนะครับมาไม่บ่อยนะครับมาแล้วมันมักจะไปไวนะ gen เนี้ย ลูกค้าหาเยอะกว่า gen minor change อีกนะครับเพราะว่าราคามันถูกกว่าพอสมควรเลยนะราคามันถูกกว่าพอสมควรครับแล้วก็ ต้องบอกว่าฟังก์ชันมันคล้ายกันมากนะครับตกแต่งเล็กๆน้อยๆที่เขามีเพิ่มมาเนาะเป็นการตกแต่งนะแต่ถ้าคุณจะเอาออปชันนะผมว่าตัวเนี้ยไม่ได้แพ้ตัวใหม่นะครับอ่ะหาอยู่ครับรีบทักเข้ามานะมาเช็คด้านหน้าครับหัวน็อตครับไม่มีรอยแกะขันขายขยับสภาพสวยเดิมมากนะเบ้าโช้คไม่มีรอยสนิม คานหม้อน้ำหน้านะครับสีด้านๆเดิมๆไฟหน้าโคยโตะเดิมแท้ครับเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีครับประหยัดน้ำมันนะเก๋งขนาดใหญ่แต่ประหยัดน้ำมันได้สูงสุดครับ23 โลลิตรนี่ สภาพสวยเดิมแบบนี้นะครับไม่ผิดหวังครับหัวน็อตไม่มีรอยแกะขัดแกะขยับนะมีคราบฝุ่นคราบน้ำพอรถมันเข้าใหม่มันยังไม่ล้างเลยนะ ฝากระโปรงหน้าของแท้ของเดิมแน่นอนนะสติ๊กเกอร์คำเตือนนะสปอตเมนอาร์คซิลซิลิโคนต่างๆอยู่ครบๆครับใครหา Camry มือ2สักคันครับไม่ 49,000 ครับออกใหม่1.8 ล้านเหลือแค่ 929,000 ครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 15,600 ตลอดสัญญา คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ สนใจทักหาผมครับเป็นผู้จัดการฝ่ายขายได้โดยตรง 0659513374 Line @pek152 ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับ จะได้ไม่พลาดอัปเดตรถสวยเข้าใหม่สภาพนางฟ้าแบบนี้ วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ